ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก่อนจะแจ้งนะครับรายใหม่เมื่อกี้นี้เองครับในขณะที่ผมกำลังทานกาแฟนะครับได้แจ้งเข้ามาแต่รายละเอียดเนี่ยพรุ่งนี้ผมจะขออนุญาตเปิดเผยอีกทีหนึ่งเพราะตอนนี้รายละเอียดเนี่ยยังไม่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับแล้วก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยช่วยกระจายข่าววันนี้เนี่ยผมเพิ่งโพสต์ Facebook ใน 5 กลุ่มนะครับที่มีลักษณะการเสียชีวิตแบบนี้เนี่ย1คือวงแชร์ซึ่งวงแชร์เนี่ยผมเพิ่งจะได้เปิดไปแค่วงเดียวนะครับวงอื่นเนี่ยผมกำลังสืบเสาะข้อมูลอยู่นะครับหากมีวงไหนที่นส.แอมเนี่ยเป็นเท้าแชร์นะครับแล้วมีการเสียชีวิตในลักษณะแบบนี้เนี่ยญาติๆเนี่ยรีบมาให้ข้อมูลนะครับกลุ่มที่2ก็จะเป็นกลุ่มที่นส.แอมเนี่ยยืมเงินนะครับแล้วก็มีเสียชีวิตในลักษณะแบบนี้นะครับรีบให้ติดต่อผมในกลุ่มที่3ก็จะเป็นกลุ่มที่ ให้เงินนส.แอมไปปล่อยเงินกู้นะครับแล้วก็เกิดการเสียชีวิตในลักษณะแบบนี้ให้รีบมาให้ข้อมูลนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่เอารถนะครับไปจำนำนะครับหรือทำธุรกรรมเกี่ยวกับทรัพย์สินให้นส.แอมเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการนะครับเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินนะครับให้รีบแจ้งมานะครับแล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับอยากจะฝากไว้นิดหนึ่งนะครับก็เป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับเรื่องของสหกรณ์การกู้การอะไรนะครับรีบมาให้ข้อมูลและวันนี้ก็อยากจะบอกว่า หมอดูนะครับที่น้องก้อย ได้ติดต่อก่อนเสียชีวิตนะครับรีบออกมาเป็นพยานมาให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็รายล่าสุดนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยผมได้ข้อมูลได้ชื่อแม่เขาแล้วได้เบอร์โทรแม่เขาแล้วแต่เดี๋ยวขอทำรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับแล้วก็2เมื่อเช้านี้เองครับผมบอกเปรยเอาไว้เลยว่าชื่อนิด เป็นวิศวกร เสียชีวิตอยู่ในพื้นที่ของ นครปฐม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมได้รายละเอียดเสร็จปุ๊บผมจะมาเปิดเผยให้กับ พี่น้องสื่อมวลชนช่วยกันนะครับวันนี้ผมว่าทุกคนที่เป็นญาติที่มีเสียชีวิตในลักษณะแบบนี้และมีความเชื่อมโยงแบบนี้ต้องรีบออกมาให้ข้อมูลนะครับรีบติดต่อนะครับแล้วก็ทาง ตำรวจภูธรภาค 7นะครับตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนเรื่องพวกนี้นะครับและเดี๋ยวผมได้เบอร์โทรอะไรเดี๋ยวผมจะให้ญาตินะครับที่มีเคสลักษณะแบบนี้เนี่ยรีบติดต่อนะครับรีบมาให้ข้อมูลพวกเราต้องช่วยกันครับผม
คนชื่อนิดนี่ปีอะไรอะ
63ครับล่าสุดนะครับ
แอมอยู่กับเขาเป็นคนสุดท้ายเหมือนกัน
ใช่ครับผมใช่ครับ
แล้วคนที่เป็นแม่ที่ว่าติดต่อได้เนี่ยรายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะ
เบื้องต้นเนี่ยผมทราบมาว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยซื้อตึกอยู่ข้างๆกับตึกภาวนาพุทโธ นะครับที่เมืองสามพรานเมื่อ10 ปีที่แล้วเขาก็บอกว่าเขา สงสัยในเคสเดียวกันเหมือนกันเพราะเขาก็คนที่เสียชีวิตก็รู้จักกันนส.แอมเหมือนกันนะครับ
แล้วมีเรื่องเงินมีเรื่องอะไรต่างๆกับแอม
อ๋อมีแน่นอนครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอทำรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะส่งมอบให้กับท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพานนะครับท่านรองผบ.ตร.ครับผม
เท่ากับว่า